ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่องพังน้ำหวานนะครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้อง
ครับ
มันนี้วัน
ครับมื้อนี้ผมก็ได้มา
ครับ
บ้านของแม่หนุ่มสุรินทร์นะครับ เด้อครับ ผมเพิ่นว่า เป็นวันเพิ่นได้สร้างมาวันหยังครับวันเกิดบ่ครับ
สวัสดีค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดของ FC ค่ะ
ครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของ FC ครับ
ค่ะ FC ก็เลยส่งสับปะรดมาให้ค่ะ
ครับ
บอกว่าแบ่งให้พังน้ำหวานด้วยค่ะ แล้วก็
ครับ
เป๊ปซี่แล้วก็สามหนุ่มค่ะ
ครับ
แม่ก็เลยแบ่งให้
ครับ
น้ำหวานเยอะหน่อยค่ะเพราะว่ามีหลายเชือกค่ะ
ครับแบ่งให้ น้ำหวานเยอะหนะครับเพราะว่าน้ำหวานมาหลายเชือกครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็เลยแบ่งให้เยอะกว่าค่ะ อันนี้ก็แบ่งกันสี่เชือกค่ะ
ครับ
ขอบคุณ FC นะคะ
ครับ
ที่ส่งอาหารมาให้เรา
ครับ
ค่ะ
นี่ครับนี่นะครับ บ้านของ แม่นุ่นสุรินทร์ครับผมนี่ เพิ่นก็ได้ให้มาเอาสับปะรดครับกับมากันหลายเสือกครับพี่น้องครับ สร้าง บรรทราท่านนี่ครับ ผม มากันหลายเสือกครับ เพิ่นก็ให้หลายให้หลายเด้อพี่น้อง ครับนี่ ก็ซอยกันครับนี่ครับซอยกันครับซอยกันดีครับ ซอยกันดีครับนี่คนลอยว่าก็เฮ็ดงานครึ่งครั้งครับเจ้าของช่องเพิ่นก็บ่กล้าจับช่องครับ เพิ่นเห็นคนหลายเพิ่นก็อยากอายแหน่จักหน่อยหนึงครับพี่น้อง FC ครับผม
ก็ค่อยได้บอกครับผม
ครับมื้อนี้เพิ่นก็ให้คนอ้วนนี่แหละครับ ผมเป็นมือกล้องให้ คนลอยครับ
ครับ
ครับ
ก็กลับไปถึง ก็ขอบคุณ FC ครับผม
ครับ
ของวันคล้ายวันเกิดของ FC ครับผม
ครับผมพี่น้องครับ
ที่แบ่งสับปะรดอาหารให้น้องๆช้าง
ครับ ที่
บัตรลาดครับผม
ครับ คร
ครัับ
บ ครับคนลอยเพิ่นก็ได้ขออวยพรให้นะครับ ผมพี่น้องครับพี่น้อง FC นะครับ เด้อ ครับ เดี๋ยวคนอ้วนก็จะอวยพรให้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมก็ขอให้ FC ที่วันคล้ายวันเกิดของ FC ครับ ผมขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เด้อคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อครับ เด้อเงินไหลนองทองไหลมาโชคใหญ่เข้าบ้านโชคใหญ่ครับ เด้อให้มีโชคมีลาภครับผม ครับ คนเลยเพิ่นก็ทำงานครึ่งครั้งครับพี่น้องครับมาในกันหลายคนครับผมคนบุญหลายก็มาครับนะครับคนบุญหลาย
คนบุญหลายคนอวยพร
ครับคนบุญหลายครับ คนบุญหลายเดี๋ยวผมสิพาไปหาคนบุญหลายครับผมพี่น้องครับ ให้เพิ่นได้อวยพร ให้ FC ครับผมเพิ่น สิว่าจังไดครับ สวัสดีครับคนบุญหลายครับ
ครับ
ครับผม คนบุญหลายครับอวยพรให้ FC นะครับ
ก็อวยพรขออวยพรให้ FC ทุกๆท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ทำมาค้าขึ้นลำเรื่อยๆเป็นไปได้ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็มาที่บ้านของหนุ่มสุรินทร์นี่แหละครับผมพี่น้องครับ ผมก็ได้แบ่งสับปะรดให้หลายเติบพี่น้องไอ้ครับเกือบเต็มห้องล้อครับผมนี่ ครับหลายแห่งครับพี่น้อง ครับเพิ่นให้กองนี้แล้วครับกองอยู่ในบ้านอีกสิมีอีกกองหนึงครับเพิ่นก็ให้ครับ นั่นก็สิเป็นหนุ่มครับนั่นพี่หนุ่มเฮาล่ะครับนะ ครับเป็นหนุ่มสุรินทร์ครับกับสีดอท่าตูมครับนะ มาเยี่ยมบ้านเพิ่นครับถ้าพี่ก็จะเป็นสาวน้อยครับ ซื้อหยังก็บ่จักครับผม ครับเดี๋ยวผมสิพาตามไปเมืองครับพี่หนุ่มครับผม ครับ ควรพี่หนุ่มครับ โอ้ครับรูปรอแห้งเลยครับพี่หนุ่มครับ ครับพี่หนุ่มนิสัยดีแล้วครับผม <laughs> ครับพี่หนุ่มก็ได้นิสัยดีแล้วครับผมนี่ครับได้มาเยี่ยมบ้านเพิ่นครับ บ้านของสีดอท่าตูมและหนุ่มสุรินทร์ครับ ยืนกิน สับปะรดแบบสบายๆแล้วครับพี่น้อง ครับ ไอ้คนนี้สงสัยเพิ่นสิเป็นมาเป๊ปซี่บ่ครับแม่นบ่ครับโอ้ครับครับสวัสดีครับครับคุณครับเห็น
ครับ
ใน YouTube ด้วยครับไอ้ครับ
อ๋อครับ
เป๊ปซี่ผู้ใช้นะครับเนาะ
ที่อยู่บ้านสลาง
อ๋อครับ
ปลูกไว้ในป่าตรงนี้
อ๋อครับ
ก็เพิ่งหายตกมันเหมือนกัน
ครับ อ๋อ หายแล้วบ่ครับ
หายได้2 วัน3 วัน
โอ้หายได้2 วัน 3 วันครับ
ไปล่ามป่าเลยอยู่บ้านมันร้อน
เอาไปล่ามปลาครับ นี่ครับควรสุดหล่อครับของพายเป๊ปซี่ของเราเองนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ดูหนุ่ม
มันบ่ได้ใส่ไฟดอก
สุรินทร์แล้วเดี๋ยวจะพาไป ดูสีดอท่าตูมครับ ครับสีดอท่าตูมครับผม ครับก็สิอยู่ห่างกันจักประมาณจัก 4-5 เมตรนี่แหละพี่น้อง สีดอท่าตูมกับหนุ่มสุรินทร์ครับผม ครับยืนเนี่ยมึงนี่ครับ ยืนเนี่ยมึงคนอ้วนอย่างชัดเลยพี่น้อง ครับนี่ก็บ้านครับบ้านหลังใหญ่ๆครับผมบ่ค่อยได้เห็นครับนี่บ่ค่อยได้มานำครับผม บ้านของหนุ่มสุรินทร์ครับ หนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมครับ นี่ ครับหมู่บ้านเพิ่นก็ข้างๆรอบข้างบ้านของช้างนี่ก็จะมี แต่ป่าหญ้าเด้พี่น้อง ครับ ครับหมู่เพิ่นสิมีที่มีหม้องปลูกหญ้าครับคือว่าล่ะครับผม เพิ่นมีที่หม้องปลูกหญ้าครับ หม้องปลูกหญ้าก็งามงามครับถูกฝนครับ
ทางล่างเธออย่างเดียวครับนี่ บ่ฮู้โดดไป
ครับ
นกมัน
ครับ
มันบึ้งใจ
ครับนี่ เบิ่งแล้วก็จะพาไป ชมกันเบิ่งไว้เรื่อยๆครับผม ครับควรสร้างเฮาก็บ่นัดบ่ทันขึ้นแล้วครับผม
ดูใส่ไฟแล้ววะ
ผมนี่ก็ เดี๋ยวสิพากับกสิแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็สิ เอาไปลงต่อนะครับเด้อครับตามไปเบิ่งกันครับผม
ครับตอนนี้ก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ได้ทำการ แบ่งครับผม แบ่งกันครับผม แบ่งกันให้ครบครับ อันนี้เป็นพังน้ำหวานครับผมแบ่งอยู่ ข้างๆ พังน้ำหวานครับ แบ่งก็ออกหลายเชือกครับพี่น้องครับเป็นเพื่อนได้กินน้ำครับผมหลายๆเชือกแบ่งปันกันครับ
แม่นไหม
ครับผมจะไปสอบถามคนครับ สวัสดีครับคนหลักครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเฮาสิแบ่งออกเป็นกี่กองครับ กี่เชือกครับ
คิดก้อนนี่นะครับผม
10 กว่าเชือกเนาะ
แม่น
ครับ แบ่งออก10 กว่าเชือกครับพี่น้องครับผม สุ่มทาทรายครับผม สุ่มทาทรายซับพงเงินครับผม
มือแมวไม่ใจแมวเหือมีถุงมือ อร่อยไหม
น้ำกระไหลครับ แบ่งออกหลายๆของครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ฉันเอาไปกองนี้เลย
ขอขอบคุณ คุณแม่ หนุ่มสุรินทร์น้ำเด้อครับผม ที่แบ่งอาหารให้น้องๆสร้างครับได้กินครับผมของทีมงานบาทลาดครับผม กราบขอบพระคุณหลายๆครับผมเจ้าของ FC ท่านหนึ่งวันไข่วันเกิดครับผมที่ มีอาหารมาให้น้องๆสร้างครับได้กินครับ
เพิ่มว่า อะไรเดี๋ยวเจ้ากองเนี่ย
จะได้ขอฝากเขาไปติดตามช่องพังนวันนะเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเด้อครับผม สวัสดีครับ